ជំរាបសួរបាទម៉ែបងប្អូនពូម៉ាក់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកដល់ស្រុកខ្ញុំហើយនៅខេត្តស្រុកត្រឿយណាបាទស្រុកត្រឿយខេត្តបុរីរ៉ាំណាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនាំឡើងទៅដើរលេងខាងភ្នំតមោកណាបាទនៅជាប់ព្រំដែនថៃកម្ពុជាយើងនេះបាទแปลเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาถึงนะครับบ้านเกิดของผมแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาขึ้นไปชมนะฮะชมวัดป่านะครับที่อยู่บนเขาปลวกนะครับเดี๋ยวจะต้องเดินทางขึ้นไปบนนู้นอีกประมาณสัก1 กิโลเมตรนะจะถึงเขาปลวกแล้วเราจะขึ้นไปชมประวัติความเป็นมาของวัดเขาปลวกว่าทำไมได้ตั้งชื่อว่าเขาปลวกมันเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับ
เจอตาเติบหนึ่งบานประกันสลาบานค่าน้ำนม แม่เอาอาสาตั้งปีโกนงาลังทม แม่เอาอาสาตั้งปีโกนงาลังทมกลุนกำลอกกระหม่อมคมเศร้าอยู่แต่จัดเอง
អឹមអឹមអ៊ីមអ៊ីមក្រៀមដោយអណ្ដូងខែប្រាំងអឹមអឹមអ៊ីមអ៊ីមក្រៀមដោយអណ្ដូងខែប្រាំងបាំងអាខំបាំងខាងមិនអោយកូនជួបប្តីបាំងខាងវ័យរុនមុនវាយយាយ
โอ้ย โอ้ยระวัง แล่นขึ้นมาแล่นขึ้นมา ขึ้นไม่ไหวแล้วรถ
เอาไป
โอ้งูงู
โอ้ย โอ้ยตกใจหมด
<laughs>
ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้
ស្រីនេះ ចាត់ បែក បើដូចអាមេឃមរះប្រវរណាបានវាទៅមិនឈ្នះ
ตรงนี้จะ ถึงแล้ว อ่ะน้องอ่ะโอ้ยเฮาไหมล่ะมาดี เออ ครับผมตอนนี้ผมได้เดินทาง ขึ้นมาถึงบนยอดเขาปลวกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม ธรรมชาติรอบๆข้างนะครับเป็นในบริเวณวัดเขาปลวกไม่ใช่วัดเขาเรียกว่า สำนักสงฆ์หรือวัดป่าเขาปลวกนะครับตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะพา เดินไปชมวิวนะครับที่อยู่บนเขา ซึ่งอุ้ยเหยียบอะไร เดี๋ยวผมจะเดินพาไปเที่ยวกันพาไปดูกันบรรยากาศรอบๆข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งอยู่หลังบริเวณวัด ป่าเขาปลวกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน อันนี้จะเป็นหน้าผา หน้าผาของวัดนะครับ ซึ่ง ภูเขาลูกนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนการดันตัวของ แผ่นดินใต้ดินนะมันยกตัวขึ้นมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนี่ยมันจะสูงแล้วก็งอไปอย่างเงี้ย ซึ่งเรามองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับ นะซึ่งพาดผ่าน จากจังหวัด ตอนใต้ของจังหวัดนครราชสีมาคือฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ไล่มานี่คือจังหวัดสระแก้วอยู่ฝั่งนี้นะอันนี้เขตของจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ไปทางนู้นก็เป็นจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีทอดไปถึงเขตจำปาสักของประเทศลาวนะครับเทือกเขาเทือกนี้ ทอดยาวจากโคราชจนถึงเขตจำปาสักของประเทศลาวนะครับ ซึ่งภาษากัมพูชาเขาจะเรียกว่าพนมดองเรกนะครับดองเรกนี่แปลเป็นภาษาไทยก็คือไม้หาบไม้คานหาบนะครับเอาไว้หาบซึ่ง เหยียดยาวนะครับเขาเรียกว่าดองเรกนะถ้าภาษาไทยของเราที่บ้านเราเขาเรียกว่า พนมดงรักนะครับคือเพี้ยนมาจากพนมดองเรกนะครับ ซึ่งเราจะมองไปเห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นเขื่อนลำปะเทียนะครับซึ่งเป็น อ่างเก็บน้ำลำปะเทียของอำเภอละหานทรายนะครับอำเภอละหานทรายนี้จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่2อ่างนะคือเขื่อนลำปะเทียกับเขื่อนลำจังหันลำจังหันก็จะอยู่ถัดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งข้างล่างนี้ก็จะเป็นสวนยาง ไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านนะครับซึ่งอยู่ในตรงนี้ในเขตนี้ก็เป็นในส่วนของตำบลหนองแวงนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งถัดจากเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นเขตของ บันตีเมียนเจนะครับของประเทศกัมพูชาแล้วจากนี้ไปประมาณ10 กิโลเนี่ยมองไปเห็นเนี่ยลงไปก็จะเป็น ฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับ ซึ่งหมู่บ้านที่เห็นอยู่ตรงนี้ตรงหน้านี้นะครับ จะเป็นหมู่บ้านบาระแนะหนึ่งนะครับซึ่ง ในประวัติศาสตร์ของอำเภอละหานทรายเนี่ยนะฮะ คือจุด ที่ตั้งหมู่บ้านตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วตั้งแต่สมัยยุคเหล็กใหม่คือ ศูนย์กลางของอำเภอละหานทรายก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่บ้านบาระแนะหนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานนะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งมันจะมีบ้านบาระแนะหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าบ้านศรีทายาทบาระแนะสองบ้านราชรักแดนบาระแนะสามบ้าน อะไรวะตรงนี้ จำไม่ได้ แล้วก็บ้านแท่นทัพไทยเป็น4หมู่บ้านสุดท้ายนะครับ ซึ่งอยู่ติดพรมแดนกัมพูชานะครับ ซึ่งทางทหารทางหลวงนะครับ เปิดให้ชาวบ้านมาจับจองพื้นที่ทำมาหากินตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ ตรงนี้ประมาณเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ ซึ่งจะมีคนต่างพื้นที่นะครับ มาอาศัยอยู่ที่นี่ก็จะเป็นชนชาว ภาคอีสานนะที่พูดภาษาลาวนะครับ คือดั้งเดิมจริงๆนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีแต่คนพูดภาษาเขมรนะครับ เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาก็คือได้มีการให้จับจองพื้นที่ก็จะมีคนจากภาคอีสานนะครับหลั่งไหลมาทำมาหากินอยู่ที่นี่นะฮะ นะครับผม ก็มาจากจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับซึ่งสมัยนั้นมันจะมีภาวะ เขาเรียกว่าอะไรภาวะ เขาเรียกว่าอีสานแล้งนะครับ ช่วงนั้นนะเขาเรียกว่าอีสานแล้ง แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องก็อพยพไปทั่วนะชาวอีสานนี่เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี้ บ้านเมืองของเรานะครับมันยังไม่เป็นบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ซึ่งอยู่จาก ถัดเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นบ้านตะลวกนะครับ ซึ่งบ้านตะลวกนี่แต่ก่อนก็ยังเป็น แผ่นดินของไทยเรานี่แหละ แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นของประเทศกัมพูชาไปแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอของธมอปวกจังหวัดอุดรมีชัยนะครับ นี่นะจะเป็นวิวทิวทัศน์สวยๆเลยนะครับ เรามองไปฝั่งนี้ก็จะเป็นดงช้างทั้งหมดเลยนะครับ ทอดยาวไปถึงอำเภอโนนดินแดงนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะจะเป็นดงช้างนะครับ ไล่จากนู้นเลยโนนดินแดงมานี่จะเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับซึ่งจะมีสัตว์ป่า หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นลิงกังลิงแสม แล้วก็มีช้างป่า ช้างป่านี่ก็เยอะมากที่สุดนะครับ ในอุทยานแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีสัตว์เล็กน้อยใหญ่พวก เสือก็น่าจะมีบ้างนะนานๆเขา มีเสือโคร่งมีอยู่ แต่ว่ามันน้อยลงแล้ว ที่เยอะที่สุดก็คือช้าง 100% เลย ช้างในกลางคืนนี่คือคนออกมากรีดยางแถวนี้นะครับ บางทีก็จะโดนเอางวงมาสะกิด <laughs> สะกิดก็มีนะหันไปเห็นช้างวิ่งเลย คนบ้านพี่มากรีดยางอยู่แถวนี้นะ คือจะต้อง อะไรล่ะ ต้องระมัดระวังในส่วนของกลางคืนนะครับ ส่วนของกลางวันถ้าเกิดว่าใครเป็นเกษตรกรที่ปลูกอะไรปลูกเนี่ย ปลูกไอ้แตงโมอ่ะ มันเตะเลยนะ มันเตะ เล่นเหมือนฟุตบอลนี่แหละ แล้วก็พวกไอ้มันสำปะหลังนี่บางทีเราไม่ต้องไปจ้างคนนะ มันมาถึงมันมาถอนให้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  ถอนให้เลยนะช้างนะถอนเก็บถอนบางทีผมขับรถ จากนี้ไปบ้านบาราเนะ2ก็จะมีถอนมาไว้อยู่ข้างทางก็มีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางคมนาคมนะครับ คือเป็นไปอย่างดีแล้วนะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ใครที่จะเดินทางมาเที่ยว แถวชายแดนนะครับ ซึ่งมันจะมีหมู่บ้านท่องเที่ยวตามราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งท่านได้เสด็จมาลงที่บ้านแท่นทัพไทยนะครับกับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ มาลงที่บ้านแท่นทัพไทยคือบ้านนู้นนะฮะ จะเป็นที่แกมาลงนะ มาทำเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับผ้าไหมนะครับ แล้วก็จะเป็นแหล่งทฤษฎีต่างๆ ที่ท่านได้มาทำให้ชาวบ้านชาวช่องได้อยู่ดีกินดีนะในเขตชายแดน ซึ่งสมัยย้อนไปประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว ดินแดนเขตนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรคอมมิวนิสต์หรือมันมีการแตกแยกของ กลุ่มนักศึกษากลุ่มอะไรนี่แหละครับคอมมิวนิสต์จากที่อื่นจากอะไรก็คือมัน ดินแดนเขตนี้มันจะมีปัญหานิดหนึ่งเพราะว่า มันจะไม่ค่อยสงบนะครับ เพราะมันเป็นโซนชายแดนนะครับ ก็จะมีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้ง สำหรับคอมมิวนิสต์แล้วก็กลุ่มนักศึกษานะครับ ที่ มันมีประวัติหลายๆอย่างนะครับตำนานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับต้นเหตุที่ว่าทำไมตรงนี้ถึงได้ชื่อว่าเขาปลวกนะครับทำไมถึงได้เรียกว่าพนมตะโมกภาษาเขมรภาษาไทยเขาเรียกเขาปลวกนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกุฏิของ พระเนี่ยที่ไว้จำวัดนะครับ อยู่ที่บนเขาปลวกเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาปลวกไปดูปลวกนะครับ ที่ความเป็นมาของปลวกเขาปลวก นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ข้างใน เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้กันนะครับ นี่นะครับ ต้นเหตุที่ได้เรียกว่าเขาปลวกก็คือ มาจากจุดนี้เองสาธุเด้อให้ลูกหลาน อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับนี่ คือเป็นปลวกเนี่ยที่มาขึ้นอยู่บนยอดเขาเลยคือที่สูงสุดของ สถานที่แห่งนี้นะครับ คือมาขึ้นอยู่ เลยชาวบ้านก็เลยได้มีการนับถือยกย่องหรือก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นเขาปลวกนะครับ นั่นก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่บนนี้นะครับนี่จะเป็นอยู่ประมาณสององค์หรือสองภูมินะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ในการดูแลของพระเจ้าอาวาสนะครับ พระวิชิตวิเศษโสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมฝั่งนู้น
คือเปลี่ยนเกือบ
ผิด นี่ก็จะเป็น สถูปหรือเจดีย์ ที่ไว้ประดิษฐาน พระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปแก้วมรกตนะครับ ที่อยู่ภายในสถูปหรือเจดีย์ของวัดเขาปลวกนะครับตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ถนนเส้นนี้ อยากแวะมาเที่ยวชม อยากมากราบสักการะบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาปลวกนี้ก็เชิญแวะได้นะครับ เขาปลวกอยู่เส้นทางตาจงไปบาระแนะนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าเดินทางมาจากตาจงก็มันจะมีป้ายบอกว่าวัดป่าเขาปลวกจะได้ขึ้นมาสักการะบูชาด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ